อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้พาทุกท่านมาเดินชม ตลาดสดอำเภอ ขุขันธ์จังหวัด Sisaket นะครับ บรรยากาศนะครับทางเข้าตลาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่าแปดโมงเช้าพอดีครับ นี่ครับ ที่นี่คือตลาดสดอำเภอขุขันธ์จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูบรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้ครับ อืม อ่าอ่ะมี วัดอุณหภูมินะครับป้องกันเพื่อเป็นมาตรการป้องกันโควิดนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมมาทางด้านนี้ครับ โอ้นี่ขนมอะไรนี่ ขนมอะไรครับยายนี่ เออขนมอะไรเขาเรียก ข้าวต้มเหรอ อืมยายบอกว่าข้าวต้มนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันทางนี้ต่อ แม่แม่ค้าครับยืนขึ้นเลยครับแม่ค้าเรา อ่ะแม่ค้าที่ตลาดสดก็ยืนกันทุกคนนะครับหยุดนิ่งกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดินกันต่อครับ แม่แมวเหมียวนั่งทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็น มันหวานนะครับคุณผู้ชมมีมันมากมายหลากหลายชนิดเลยครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดิน เข้ามาชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ วันนี้อยู่ตลาดอำเภอขุขันธ์จังหวัด Sisaket ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศ ของขายเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ฝั่งนี้ขนมจีน ฝั่งนี้มีปลา ปลาทูเค็มนะครับเยอะเลยทีเดียวนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังนะครับว่ามีอะไรขายบ้างทางด้านหลัง เช้าเช้าแบบนี้เช้าเช้าแบบนี้ตลาดคึกคักทีเดียวครับคุณผู้ชม โอ้ปลานี่ขายจังไดครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
กิโลละร้อยห้าสิบบ่
ค่ะ
อืมต้นหนึ่งมันได้ประมาณจักโลครับแบบนี้ เออขออภัยโลหนึ่งนี่ประมาณจักประมาณจักโตครับโลหนึ่ง
หลายตัวอยู่จากสิบกว่าตัว
หม้อประมาณนั้นบ่ครับอ่าเดี๋ยวผมยางมันก่อนครับ ทางด้านโน้นก็มีปลาเช่นกันเดี๋ยวเดินไปดูทางด้านโน้นกันสักนิดหน่อยครับ นี่ขายมดแดงครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูอีกทางหนึ่งนะครับ อ่ะนี่หนูก็มีขายครับคุณผู้ชมครับ หนูหยังครับนี่หนูพุกบ่
นางลูนาง
ตัวละจักบาทครับ
อันนี้ตัวละร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ
โอ้ตัวละร้อยร้อยห้าสิบ อ่านี่ปลาทูเค็มครับน่ากินทีเดียวครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของตลาดสดกันต่อนะครับคุณผู้ชม
โอ้ยเรามันเดินทางเลยไงเนี่ย
นี่คือตลาดสดอำเภอขุขันธ์ จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชม ของขายเยอะทีเดียวครับเช้าๆแบบนี้ โอ้มีหดปูตัวนี้ปูขายจังไดยาย
จ้าหมดนี้ร้อยยี่สิบบาท
บ่โอ้เขาทาเนาะ เป็นตาสื่อไปปล่อยไว้เนาะ
จ้าปล่อยได้ของ
อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้กันต่อครับคุณผู้ชมวันนี้ อืมนี่จิ้งหรีดนะครับ อ่าจิ้งหรีดทอด อืมมีจิ้งหรีดทอดมีปลาทอด เดี๋ยวมาดูทางฝั่งด้านทางด้านตลาดสดนะครับ อืม เอ้าอันนี้แม่นอีหยังครับเนี่ย
มือบอลจ้ะ
เขาเอิ้นว่าบอนบ่เอาไปเฮ็ดจังไดกินครับเนี่ย
ไปแกง
โอ้แกงบอนบ่แกงใส่หยังล่ะครับใส่ปลาใส่หยังเนี่ยบ่
ใส่มดแดง
บ่มันอร่อยบ่
จ้ะ
อืมเพิ่นเอิ้นว่าบอนครับคุณผู้ชมแม่นบ่กี่ซ้อนนี่จะขายจังไดครับเนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
อืมกี่ซ้อนโอ้หอยขมก็เยอะครับคุณผู้ชมแมงดาก็มีครับ
ถามบอลนี่ก็ลืม
อืม อันนี้หนูครับอือหือ โอ้โหปลาหลดปลาเนื้ออ่อนนะครับคุณผู้ชมครับ อือหือสุดยอดเลย ปลาช่อนก็มีครับแม่ของขายเยอะทีเดียวครับตลาดนี้ เป็นตลาดอำเภอขุขันธ์จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมบรรยากาศของตลาดสด อำเภอขุขันธ์จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับมีของขายเยอะทีเดียวครับเช้าๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ